เตือนแล้วนะครับ คุณชวนหลีกภัยบอกว่าได้เตือนหมอที่โรงพยาบาลตำรวจโดยผ่านเลขาแพทยสภา
ผมทำหนังสือไปถึง เลขาธิการแพทยสภานะครับ ต่อกรณีที่เกิดขึ้นขณะนี้ กรณี โรงพยาบาลตำรวจ ว่าท่านเลขาควรจะป้องกันแพทย์ไว้ก่อน โดยแนะนำแพทย์เราอย่าไปเซ็นหรือรับรองอะไรที่ไม่ถูก วันหนึ่งเรื่องนี้จะปรากฏขึ้นมาปิดไม่มิดหรอก อะไรก็ตามนะครับ เชื่อเถอะครับ ความจริงต้องเป็นความจริงวันยังค่ำ วันนี้ไม่ปรากฏ วันหน้าต้องปรากฏ ผมรู้ว่าหลายคนไม่อยากทำผิด แต่แพทย์ติดคุกก็เพราะเกรงใจของจริงนะครับ
หมอที่โรงพยาบาลตำรวจอย่าเซ็นอะไรที่ไม่ถูกต้องที่ชั้น 14 เพราะว่าเรื่องนี้ปิดไม่มิด วันหนึ่งมันก็จะปรากฏเอง คุณชวนไม่อยากให้ใครติดคุกมากกว่านี้แล้วครับ